ไม่เชื่อว่าจะคุ้มกับ116ล้านปอนด์นะครับ ฉะนั้นของเปอร์ตีครับไม่เชื่อนะว่าเวียจะคุ้มกับราคาจริงๆครับล่าสุดเอมเรลเปอร์ตี้ครับอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสยอมรับว่าฟลอเรนเวียตกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลนั้นมีความเก่งกาจแต่ไม่ถึงขั้นมีค่าตัวมหาศาลถึง116ล้านปอนด์นะครับอันนี้จริงหรือไม่ก็ต้องในมุมมองของแต่ละคนนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับจ่ายเงินสุดแพงซื้อดาวเตะทีมชาติเยอรมันอย่างเวียสมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยความหวังในการเป็นหลักในแดนกลางเลยนะครับเป็นแกนหลักในแดนกลางของลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ฟลอเรนเวียตยังไม่สามารถทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ได้เลยท่ามกลางเสียงล้อจากบรรดาคู่แข่งนะครับ เปอร์ตีก็กล่าวครับบอกว่า พรีเมียร์ลีกมันมีความท้าทายที่แตกต่างออกไปจากบุนเดสลีกามากๆฟลอเรนเวียตเข้ามาสู่วัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมใหม่ที่มีความกดดันมหาศาลเลยนะ เอาตรงๆเลยผมไม่เชื่อนะว่าเขามีค่าตัวตามราคานั้นแม้ว่าผมจะเคารพเขาอย่างยิ่งในฐานะนักเตะคนหนึ่งผมคิดว่านักเตะบางคนเนี่ยทนทุกข์เพราะการดีลระหว่างสโมสรหากคุณไปถามเขาเขาก็คงบอกว่าเขาไม่ได้มีค่าเท่าเงินจำนวนนั้นเลยแต่มันคือความเป็นจริง เขามาจากที่ลิเวอร์พูลพร้อมป้ายราคานี้และต้องทำผลงานให้ออกตั้งแต่เกมแรกคุณจินตนาการถึงความกดดันได้ไหมแต่มันเป็นแบบนั้นหรอกนะเขาต้องลุกขึ้นมาแล้วทำให้ได้ตามที่หลายคนคาดหวัง ผมเข้าใจว่าเขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์บอลพรีเมียร์ลีกเขามีความสามารถดังนั้นผมเชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จแต่เขาจำเป็นต้องลงเกมมากขึ้นและทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมให้มากกว่านี้ พรีเมียร์ลีกไม่ใช่บุนเดสลีกาแล้วลิเวอร์พูลก็เล่นไม่เหมือนกับเลเวอร์คูเซ่น ก็พูดอย่างมีเหตุผลนะครับ ฉะนั้นของเอนโซ มาเรสกาเผยว่าโคพาเมอร์น้องหนาวเนี่ยพักต่ออีก6สัปดาห์นะครับ เอนโซ มาเรสกาครับกุนซือของเชลซีเนาะยอมรับว่าโคพาเมอร์น้องหนาวเนี่ย playmaker ตัวเก่งคนนี้จะต้องพักต่ออีก6สัปดาห์ ดาวเตะวัย23ปีอย่างพาเมอร์มีอาการเจ็บขาหนีบตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาโดยซีซั่นนี้ลงเล่นได้เพียง4เกม และโดนเปลี่ยนตัวตั้งแต่ต้นเกมที่บุกไปแพ้แมนยูเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา เอนโซ มาเรสกาก็พูดถึงโคพาเมอร์บอกว่า ผมคิดผิดเองโชคไม่ดีเลยนะที่เขาจำเป็นต้องพักอีก6สัปดาห์ใช่เลยนี่คือข่าวอัปเดตแล้วเรากำลังพยายามปกป้องโคให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเขากลับมาเขาต้องฟิตเต็มที่ ทีมแพทย์ไม่ใช่นักเวทมนต์หรอกนะ คุณไม่มีทางรู้หรอกคุณไหนต้องการ6สัปดาห์เราหวังว่า6สัปดาห์เพียงพอแล้วแต่มันเป็นปัญหาที่เราจำเป็นต้องดูไปทีละขั้นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ แต่แน่นอนว่าเขาจะโอเคเขาดูดีมากๆเขาดูผ่อนคลายเขากำลังพยายามฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเขากำลังทำกายภาพทุกที่ทุกอย่างนะที่เขาจำเป็นต้องทำเขาดูดีขึ้นมามากเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของโคพาเมอร์นะต้องพักต่ออีกนะครับ สื่ออย่างบิลครับปูดว่าเรอัลมาดริดเนี่ยแยกย้ายครับเมินต่อสัญญาใหม่กับอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ รายงานข่าวจากบิลครับสื่อเยอรมนีปูดข่าวว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ย ตอนนี้เตรียมแยกทางกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ประกันหลังจอมแกร่งหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ เซนเตอร์วัย 32 ปีอย่างรูดิเกอร์เนี่ยย้ายจากเชลซีมาในแดนกระทิงดุแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี 2022 ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจตลอด 3 ปีที่ผ่านมากับราชันชุดขาวมาดริด รูดิเกอร์ลงสนามเป็นแกนหลักให้แนวรับของมาดริดไปแล้ว 157 นัด พร้อมคว้าแชมป์ 8 รายการอย่างไรก็ตามเขากลับไม่ใช่คนโปรดของชาบี อลอนโซในฤดูกาลนี้นะครับ รายงานกว้างบอกว่าสัญญาของรูดิเกอร์จะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้ และทางเรอัลมาดริดเองจะไม่ขยายออกไปนะครับมีการระบุด้วยว่าชาบี อลอนโซครับไม่มั่นใจความสม่ำเสมอของรูดิเกอร์รวมถึงสถิติสภาพความฟิตทั้งหลายเพราะมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆรบกวนมาในช่วงหลังนะครับตอนนี้แข้งทีมชาติเยอรมันอย่างรูดิเกอร์เนี่ยกำลังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บต้นขาที่ได้รับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาและคาดว่าจะกลับมาได้อีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน เอแดร์ มิลิเตาแล้วก็ดีนเฮาเซนจับคู่กันในแนวรับแล้วก็สามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงที่ผ่านมานะครับ โอ้ก็ถือว่าปูดเลยว่าจะไม่ต่อสัญญาไม่ขยายสัญญานะครับกับ อันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับโอ้โห หลังจบฤดูกาลนี้ก็คงจะแยกย้ายนะครับกับทางราชานุขาวเรอัลมาดริด ก็รอดูได้เลยครับอายุอานามก็32 ปีเข้าไปแล้วนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆ